ต่อมา ข้อ4ข้อ4ข้อ4ทำได้ไหมลูก พี่บอกว่าจำนวนถ้ามันเขียนตัวเลขเดี่ยวๆเนี่ยมันจะมีส่วนเป็นเลขอะไรลูกเลข1ถ้าเขียนเดี่ยวๆเนี่ยส่วนจะเป็นเลข1เพราะฉะนั้นข้อนี้ ถ้าจะให้เขียนจริงๆอ่ะ มันก็คืออะไรลูกมันก็คือ5ส่วน1บวกกับ1ส่วน4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เพราะนั้นหนูก็ต้องหาคอรนอของ1กับ4แน่นอนคอรนอของ1กับ4ก็คือ4เพราะว่าไม่มีเลขอะไรที่มาหาร1กับ4ได้ลงตัวนอกจากเลข1อีกแล้ว นะเพราะฉะนั้นคอรนอคือ1คูณ4ก็เท่ากับ4หนูต้องทำให้แต่ละตัวมีส่วนเป็น4ก็จะเป็น5ส่วน1 1คูณอะไรได้4ลูก ก็คูณ4ข้างล่างหนูก็ต้องคูณข้างบนด้วย บวกกับ1ส่วน4คูณอะไรลูก ไม่ต้องคูณถูกไหมลูกเพราะว่ามันเป็นส่วนอยู่แล้วใช่ไหมลูก5 4ก็เป็น20 20ส่วน4บวกกับ1ส่วน4ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ส่วนเท่ากันแล้วเศษจับบวกกันเลยก็เป็น21ส่วน4 21ส่วน4ก็ทำเป็นคละลูกเศษส่วนจำนวนคละ4อะไรได้ใกล้เคียง21มากที่สุดก็4 5 20เหลือเศษ1นะก็ตอบเลยนะ5เศษ1ส่วน4หรืออันนี้มีเท่ากับเลยนะหรือ trick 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 นะเราต้องมี trick นะ trick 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 ใช่ไหมลูกนะจับบวกกันได้เลยลูกนะข้อนี้อย่างเงี้ยจับบวกกันได้เลยมันก็คือ5เศษ1ส่วน4คือเอาเครื่องหมายบวกออกตัดเครื่องหมายบวกออกปุ๊บนะมันก็คือคำตอบเลย อย่างข้อเนี้ยข้อ5เนี่ยนะอย่างข้อ5เนี่ย ถ้ามันเป็นจำนวนเต็มอย่างเงี้ยหนูจับเลขมาลบกันเลยลูก2ลบ1เพราะว่าเป็นจำนวนเต็มนะ2ลบ1ได้1ก็คือ1บวกเศษ1ส่วน3ก็คือ1เศษ1ส่วน3นั่นแหละ เนี่ยข้อนี้ก็ตอบได้เลยเนี่ยตอบแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าหนูจะทำวิธีตรง นะก็ย่อมทำได้ลูกก็ย่อมทำได้อ่ะมาดูวิธีกันอันนี้ลบออกก่อนนะอันนี้คือวิธีลัดไปแล้วใช่ไหมนะพี่สอนวิธีลัดไปแล้วเดี๋ยววิธีตรงอันนี้พี่เขียนก่อนลัดลัดลัด วิธีตรงก็คือ มันคือ2เศษ1ส่วน3ลบกับ1ส่วน1เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีคิดหนูก็ต้องหาคอรนอของ3กับ1แน่นอนมันก็คือ3เพราะว่าไม่มีอะไรที่มาหาร3และ1ได้ลงตัวอีกแล้ว นะก็คือ3คูณ1ก็เท่ากับ3ก็ต้องทำให้แต่ละตัวมีค่าเท่ากับ3โดยทำตรงนี้เป็นเศษเกินก่อน3คูณ2เป็น6บวก1เป็น7ส่วน3ลบเศษ1ส่วน1 7ส่วน3เป็น3และลบ1ส่วน1ยังไม่เป็น3ก็ต้องคูณ3ทั้ง ล่างทั้งบนใช่ปะ ก็จะกลายเป็นอะไรลูก7ลบ1คูณ3ได้3ใช่ไหมลูกส่วน3มีค่าเท่ากันนะรวมส่วนก็คือมีค่าเท่ากันส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหม4ใช่ไหมลูก7ลบ3เหลือ4 4ส่วน3ทำเป็นเศษลาย เศษคละ3อะไรได้4 3 1เป็น3บวก1เป็น4เห็นไหมคำตอบเท่ากันไหม เท่ากัน แล้วแต่หนูเลือกวิธีโอเคป่ะแล้วแต่หนูเลือกวิธี อย่างข้อนี้เอาลัดๆก่อนลัดๆก่อน ลัดๆตอบเท่าไหร่ เอา3กับ2มาทำอะไรกันบวกกันก็เป็น5 5บวก4ส่วน5มันก็คือ5 4ส่วน5อันนี้ตอบแหละ คิด รู้เรื่องไหมเนี่ยเอาใหม่นะลัดใช่ไหม3บวก2เป็น5โอเคไหมบวกกับเนี่ยไอตัวเนี้ย4ส่วน5จากตรงนี้มามันก็คือ5 4ส่วน5อันนี้คือคำตอบแล้วนะข้อเนี้ยอันนี้คือลัดแต่ถ้าหนูจะทำวิธีตรงมันก็ยอมได้ใช่ไหมคะลูกมันก็ยอมได้ ทำยังไงอะทำวิธีตรง ก็ทำเหมือนเดิมที่เราทำกัน ทำได้ใช่ป่ะบอกหนูทำไม่ได้พี่แนน ได้สินะเอาแล้วลบโจทย์ก่อนมองโจทย์ไม่เห็นโอเค นะมองเห็นแล้ว โอเค ก็จะเป็นอะไรลูก3 4ส่วน5บวกกับ2ก็คือ2ส่วน1เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ป่ะ หนูก็ต้องหาคอรนอของ5กับ1คอรนอของ5กับ1แน่นอนมันก็คือ5แล้วทำไงต่อลูก ทำให้ส่วนเป็น5 5 3 15 16 17 18 19 19ส่วน5บวกกับ2ส่วน1 19ส่วน5บวกกับ2ส่วน1อ่ะหนูต้องทำให้เป็น5ใช่ป่ะ19ส่วน5เขียนไว้ปกติบวกกับ2ส่วน1คูณอะไรคะลูก1คูณทั้ง1คูณ5ทั้งเศษทั้งส่วนใช่ป่ะ คูณ5คูณ5เพราะว่าจะได้มีส่วนเป็น5เนาะอันนี้ก็เป็น19ส่วน5บวกกับ2คูณ5เป็น10ส่วน5 19บวก10ก็เป็น29ส่วน5อ้าวทำเป็นเศษคละลูกเศษคละ5อะไรได้29ใกล้เคียง5 5 25นะเศษอีกเท่าไหร่ลูก4เห็นไหมเท่ากันไหมลูกโปะเชะเท่ากัน ทันนะ อ่ะต่อไปจงเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ส่วนเท่ากันแล้วข้อ1อ่ะลูกทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อลูก จับบวกกันดิลูกจับบวกกันเลยเห็นไหม2บวก5บอก2บวก5เป็น10พี่แนนไม่ใช่นะลูกนะ2บวก5เป็น7ลูก7ส่วนอะไร7ส่วน6ข้างหน้าเนี่ยได้7ส่วน6นะข้างหลังได้อะไรลูกส่วนเท่ากันแล้วจับเศษบวกกัน4ส่วน4โอเคไหม นะวิธีการเช็คว่าข้างไหนมากกว่าเครื่องหมาย ข้างไหนน้อยกว่าเช็คโดยวิธีการอะไรแน่นอนเลยลูกคูณอะไรคูณไขว้ลูกคูณไขว้ พี่เคยสอนไปยังลูกเช็ควิธีการคูณไขว้เคยสอนแล้วนะเคยสอนแล้วนะการเช็คเศษส่วนเช็คโดยวิธีการคูณไขว้ลูกนะนี่ ดูลูกอ่ะอันนี้วิธีคิดนะวิธีคิด7ส่วน6กับ4ส่วน4คูณไขว้ขึ้นไป โอเคไหมลูกอันนี้ก็คูณไขว้ขึ้นไป อันนี้เท่าไหร่ลูก อันนี้7คูณ4ใช่ไหม กับอะไรลูก4คูณ6อันนี้เป็นเครื่องหมายช่องสี่เหลี่ยมนะแต่พี่ไม่ได้เขียน7คูณ4เป็น28 โอเคไหม4 6 24อ้าวฝั่งไหนมากกว่าล่ะเนี่ยลูก28มากกว่ามากกว่าก็ต้องหันไปทางนี้นี่แบบเนี้ย พี่แนนบอกประเด็นไม่ใช่นั้นพี่แนนหนูจำเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าไม่ได้เอ้ยไม่ใช่นะ ปลาหมอไม่ได้ตายน้ำตื้นนะลูกนะอย่าตายน้ำตื้นนะอันนี้เครื่องหมายมากกว่าลูก นะอันนี้เครื่องหมายอะไรน้อยกว่าควรจะจำได้แล้วนะตอนนี้อันนี้เครื่องหมายเท่าอะไรเท่ากับ โอเคไหมเนี่ย ได้นะ ได้นะอ้าวข้อนี้สังเกตดีๆอันนี้3ส่วน4อันนี้3ส่วน4อันนี้3ส่วน4บวกด้วย5ส่วน6แต่นี่บวกด้วย2ส่วน6เอง5ส่วน6กับ2ส่วน6ใครมากกว่า5ส่วน6มากกว่าก็หันมาทางนี้เลย นะดูโจทย์ด้วยลูกไม่ได้ตั้งตาบวกลบเศษส่วนอย่างเดียวโอเคไหมลูกนะ อ้าวอันนี้1ส่วน2อันนี้1ส่วน2อันนี้3ส่วน8อันนี้3ส่วน8เฮ้ยมันตัวเดียวกันนี่หว่าบวกกันแค่สลับที่อย่างเดียวก็แสดงว่ามันต้องมีค่าเป็นไงกันเท่ากัน ได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อีกล่ะ ข้อ4ถึงข้อ10ลองโซโล่เองสิ3ส่วน4อันนี้3ส่วน4 1ส่วน10กับ3ส่วน10ใครมันน้อยกว่า ตัวนี้น้อยกว่าลูก อันนี้มากกว่า และตัวเดียวกันเนี่ยลบ ตัวที่น้อยกว่าก็ย่อมเหลือ มากกว่าใช่ไหมลูกนะก็ต้องหันมาทางนี้ ต่อมาข้อ5ลูกข้อ5ตัวเดียวกัน3ส่วน8อันนี้4ส่วน8 3ส่วน8กับ4ส่วน8ใครมากกว่า4ส่วน8ก็มากกว่า อันนี้ก็น้อยกว่าแล้วตัวเดียวกัน อันนี้ลบน้อยกว่าก็เหลือมากกว่าเพราะฉะนั้นเหลือมากกว่าก็หันมาทางนี้ ข้อ6ลูกข้อ6 11ส่วน12กับ10ส่วน12ใครมากกว่า อันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า เพราะส่วนมันเท่ากันเราดูที่เศษ บวกด้วย8ส่วน7อันนี้1ส่วน7ใครมากกว่า อันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นมากกว่าบวกมากกว่ามันก็ต้องยิ่งเพิ่มขึ้นดิใช่ไหมลูกอันนี้น้อยกว่าบวกน้อยกว่าโอ้โหมันยิ่งลดลงหนูก็ต้องหันมาทางนี้อยู่แล้ว เวลาสังเกตแบบนี้ลูกนะไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาบวกลบเศษส่วนอย่างเดียวหรอก อันนี้2ส่วน5เดี๋ยว พี่ผิดอันนี้4ส่วน10อันนี้4ส่วน10เหมือนกัน2ส่วน5กับ2ส่วน3ใครมากกว่า2ส่วน5กับ2ส่วน3ใครมากกว่า ถ้าอยากรู้ก็ลองวาดรูปคร่าวๆดู มีแท่งเท่ากัน ยาวเท่ากัน อีกอันนึงแบ่งเป็น5ส่วน1 2 3 4 5 5ส่วน อีกอันนึงแบ่งเป็น3ส่วน1 3ส่วน โอเคไหม แล้วระบายสี2ส่วน แต่ข้างล่างระบายสี2ส่วนเหมือนกันแต่2ใน3แสดงว่าอันนี้คือ2ส่วน5อันนี้คือ2ส่วน3ใคร มีพื้นที่มากกว่าลูก2ส่วน3มากกว่า อันนี้มากกว่า มากกว่าตัวไหนมากกว่าไอ้2ส่วน5ไงอันนี้น้อยกว่า แต่ตัวข้างหลังเป็นตัวเดียวกันแสดงว่าตัวเดียวกันบวกตัวที่มากกว่าย่อมได้มากกว่าแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย นะ ต้องหัน ปากแหลมๆไปข้างที่น้อยกว่าเพราะข้างหน้าน้อยกว่า อีก3ข้อลูกอีก3ข้อ อันนี้6อันนี้7อันนี้น้อยกว่า อันนี้มากกว่า อันนี้เท่ากันเท่ากัน ใครจะเหลือมากกว่า น้อยกว่าลบเท่ากันกับมากกว่าลบเท่ากันข้างใครจะเหลือมากกว่าข้างนี้เหลือมากกว่า ต่อไปข้อ9 4ส่วน4กับ6ส่วน6ก็ตัดกันเหลือ1เหมือนกัน เหลือ1เหมือนกัน1บวก5ส่วน8 1บวก5ส่วน8ย่อมมีค่าเป็นไงกัน เท่ากัน โอเคนะ อ้าวต่อไปข้อ10ลองดูเองสิ7ส่วน8 7ส่วน8อันนี้5ส่วน6กับ4ส่วน6ใครมีค่ามากกว่า อันนี้เท่ากันนะ อันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า ตัวเท่ากันลบมากกว่าย่อมเหลือน้อยกว่าใช่ไหมลูกแสดงว่าอันเนี้ยน้อยกว่า จบ แล้วต่อไปแบบฝึกหัดต่อไปหนูลองทำเองก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะมาเฉลยเนาะ อ่ะ มา ดูสิทำกันได้ไหมเอ่ย จงเติมเศษส่วนลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้ถูกต้องนะคะให้ถูกต้อง ข้อ1อันนี้ อะไรลูก9ส่วน13อันนี้9ส่วน13ถ้าจะทำให้เท่ากันก็ต้องอะไรลูกเอาอะไร เดี๋ยวพี่ ลบก่อนเนาะอันนี้พี่วงแล้วมันไม่เห็นเนาะพี่เอาแบบนี้ดีกว่าอันนี้9ส่วน13อันนี้9ส่วน13หนูอยากให้ทั้งสองฝั่งเท่ากันตรงนี้หนูก็ต้องเติมอะไรลูก6ส่วน17ลงไป โอเคไหมคะ ต่อมาข้อ2ลูกนะ อันนี้เป็น6ส่วน7อันนี้เป็น2ส่วน14อยากให้มันเท่ากับนะแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเติม6ส่วน7แล้วตรงนี้ต้องเติม2ส่วน14ลงไป จึงจะมีค่าเท่ากันนะคะ ต่อมาข้อ3เห็นไหม ตรงนี้มี1ส่วน6อันนี้ก็มี1ส่วน6แสดงว่า ขวามือยังไม่มี1ส่วน7เราก็ต้องเติม1ส่วน7เข้าไปสลับที่กันนะก็จะมีค่าเท่ากัน นะต่อมาข้อ4ลูกข้อ4นะลองทำกันแล้วใช่ไหมพี่เฉลยเลยเนาะ อันนี้2ข้างหน้ามี2ส่วน7ข้างหลังมี3ส่วน7แสดงว่า ข้างหน้าต้องเติม3ส่วน7แล้วข้างหลังต้องเติม2ส่วน7จึงมีค่าเป็นไงกันลูกเท่ากัน นะ ต่อมาข้อ5ลูกข้อ5อันนี้ข้างหน้ามี2ส่วน9ข้างหลังมี1ส่วน3ทำยังไง ถึงจะให้ข้างหน้ากับข้างหลังเท่ากัน ข้างหน้าก็ต้องเติม1ส่วน3ส่วนข้างหลังก็ต้องเติม2ส่วน9ตามทันไหมคะ นะต่อมาข้อ6ลูกข้อ6 ตรงนี้ มี2ส่วน3ข้างหลังมี2ส่วน3แสดงว่าข้างหลังต้องเติมอะไรถึงจะข้างหน้ากับข้างหลังเท่ากัน4ส่วน5เห็นไหมเขาสลับที่กัน ข้อ7มี4ส่วน5อันนี้มี4ส่วน5เป็นยังไงเนี่ยมันต้องเท่ากัน4ส่วน5กับ4ส่วน5เติมเลขอะไรไปก็ได้ ใช่ไหมลูกมันมีทั้งสองอันอันนี้พี่เขียนเลยเติมเลขอะไรไปก็ได้ แต่ต้องเติมตัวเลขเดียวกันไป เนี่ยตรงนี้เติมเลขอะไรไปก็ได้นะเนี่ยสองอันสองช่องเนี่ยแต่ต้องเป็นตัวเลขเดียวกันอย่างสมมุติเติม10ก็ต้อง10เหมือนกัน นะ ข้อ8ลูก อันนี้10ส่วน99อันนี้10ส่วน99เอาอีกแล้วลูกเติมอะไรเติมเลขลงไป อะไรลงไปก็ได้ โอเคไหมลูกนะ แต่ต้องเหมือนกันแต่ต้องเป็นเลขเดียวกันเติม5ก็ต้อง5เหมือนกันนะทั้ง2ช่อง ต่อไปข้อ9ลูก5ส่วน12กับ3ส่วน20ทำยังไงลูก ข้างหน้าไม่มี3ส่วน20หนูก็เติมลงไป ข้างหลังไม่มี5ส่วน12ก็เติมลงไป ข้อ10ลูก ข้างหน้าไม่มี6เติม6ลงไป ข้างหลังไม่มี11ส่วน19ก็เติม11ส่วน19ลงไป เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยที่หนูทำมาเขาเรียกว่าสมบัติการสลับที่การบวกลูกนะสมบัติการสลับที่การบวก พอจะทำได้ไหม นะพอพี่ว่าน่าจะพอทำได้เนาะพี่จะว่าน่าจะพอทำได้ อ่ะไปดูนะไปดูเติมเศษส่วนลงในช่องสี่เหลี่ยมอีก นะใครทำได้ถูกหมดนะก็ใส่คะแนนไว้นะลูกนะถ้ามี10ข้อได้8ข้อถือว่าดีมากได้เต็ม10ก็คือเยี่ยมเลยนะ ถ้าได้7 8 9 10ก็โอเคนะแต่ถ้าได้ต่ำกว่า6นะต่ำกว่า6นะน้องๆต้องดูใหม่นะลูกนะน้องๆต้องดูใหม่ อ่ะ มาดูจงเติมเศษส่วนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อันนี้มีวงเล็บด้วยเป็น3วงเล็บนะหนูจะเห็นว่าตรงนี้มี3ส่วน5 3ส่วน5 1ส่วน5 1ส่วน5แต่ข้างหลังขาดเลขอะไรลูก ขาดเลขอะไร ขาดเลข4ส่วน5ข้างหลังหนูต้องเติม4ส่วน5ลงไป ข้อ2ดูก่อน3ส่วน4มีไหมลูกไม่มี ไม่มีแสดงว่าหายไปเพราะ1ส่วน2มี1ส่วน2มี5ส่วน6มี5ส่วน6มีขาดตัวเลข3ส่วน4หนูต้องเติม3ส่วน4อันนี้เขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกลูกนะสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะตัวเลขยังคงเหมือนเดิมนะแต่วงเล็บเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปคู่กับเลขอื่นนะคะ แสดงว่าข้อ3หนูเริ่มจับทางได้แล้วข้อ3หนูต้องเติมเลข5ส่วน9ถูกไหมลูกเพราะ5ส่วน9หายไป นะตรงนี้มีวงเล็บด้วย เห็นไหมวงเล็บจะเคยอยู่ข้างหลังก็มาอยู่ข้างหน้า นะอยู่ข้างหลังเคยอยู่กับ1ส่วน6บวก2ส่วน3อยู่ข้างหน้าก็เป็น5ส่วน9บวก1ส่วน6ซะ นะคะ ต่อมาข้อ4ลูกข้อ4เลขอะไรหายไป6ส่วน7หนูก็ต้องเติม6ส่วน7เพราะมันคือสลับที่ เขาเรียกว่าเปลี่ยนหมู่การบวก นะพี่เขียนให้ตรงนี้เลยสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวก นะสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวก ต่อมาข้อ5ลูกข้อ5เลขอะไรหายไป3ส่วน5ก็มี1ส่วน2ก็มีเลข3ส่วน15หายไป ทำได้ไหมคะ ต่อมาเห็นไหมลูก4ส่วน11กับ4ส่วน11ยังมีอยู่ มันเป็นเครื่องหมายเท่ากับหน้าหลังต้องเท่ากัน3ส่วน11 3ส่วน11เลข2ส่วน9หายไปก็ต้องเติม2ส่วน9ข้อ7เลขอะไรหายไป1ส่วน12ยังอยู่1ส่วน12ยังอยู่3ส่วน8ยังอยู่3ส่วน8ยังอยู่เลข8ส่วน9หายไป น้องๆทำก่อนพี่ก็ได้นะลูกทำก่อนพี่ก็ได้นะ แล้วค่อยมาดูเฉลยทีเดียว ข้อ8 5ส่วน9หายไป1ส่วน5หายไป ตรงนี้หนูต้องเขียน5ส่วน9ตรงนี้ต้องเขียน1ส่วน5นะคะแค่เปลี่ยนวงเล็บจากหน้าไปหลังแค่นั้นเอง ข้อ 9 2ส่วน5ยังอยู่ โอเคไหมลูก2ส่วน5ยังอยู่1ส่วน4หายไป อันนี้ข้างหน้า1ส่วน5หายไป ตรงนี้ก็ต้องเติม1ส่วน4ต่อไปข้อ 10 7ส่วน9ไม่มีตรงนี้ต้องเติม7ส่วน9 2ส่วน7ไม่มีข้างหน้าต้องเติม2ส่วน7 1ส่วน6ข้างหลังไม่มีต้องเติม1ส่วน6ข้างหลัง จบ พอจะได้ไหม ลักษณะข้อสอบนะลูกนะที่หนูเห็นก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้ เขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่การบวกนะคะลูกนะการเปลี่ยนหมู่การบวกนั่นเอง น่าจะเป็นไงลูกพอทำได้ไหม นะตอนแรกสลับที่อะไรลูกตอนแรกข้างบนแค่สลับที่การบวกนะเปลี่ยนหน้าไปหลังเปลี่ยนหลังไปหน้าใช่ไหมลูกนะ แต่ข้างล่างนี้เป็นอะไรลูก การสมบัติการเปลี่ยนหมู่คือวงเล็บจะมีวงเล็บเข้ามาด้วยนะและวงเล็บก็จะกลับไปกลับมา ระหว่างข้างหน้ากับข้างหลัง นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีๆนะเมื่อกี้ใครทำได้10เต็มบ้าง แสดงว่าเข้าใจในเรื่องสมบัติการ อะไรลูกเปลี่ยนอะไรลูกเปลี่ยนหมู่แหละ